ราะรอยยิ้มของคนไทยกว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand.
Happy Family Radio
FM105 MHz
วิทยุเพื่อครอบครัว
FM105 Smile Thailand สภาความคิด
จับประเด็น
คุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสภาความคิดครับวันนี้อยู่กับผมเอกรัตน์จิตมั่นเพียรครับประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของปลาหมึกครับคุณผู้ฟังครับแหมพูดถึงปลาหมึกหลายๆท่านคงนึกไปถึงเรื่องของปลาหมึกสดๆใช่ไหมไม่ใช่ครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องปลาหมึกที่เขามาแขวนอะไรที่เขาบอกว่าตัวบนราคาสูงสุดนี่แหละนะคุณผู้ฟังเป็นปลาหมึกที่เขาไปปิ้งไปย่างแล้วมาบดยืดๆยาวๆเนี่ยคุณผู้ฟังแต่ว่าปลาหมึกเจ้านี้เขาเป็นปลาหมึกที่เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์โอ้ยคุณผู้ฟังครับถ้าเห็นเขาเนี่ยสังเกตได้เลยนะขับรถมาแล้วใส่ชุดสารพัดชุดเนี่ยเขาแน่นอนครับคนนี้เป็นพ่อค้าปลาหมึกสายคอสเพย์ตัวจริงเป็นเจ้าของร้านปลาหมึก เขาเรียกว่าปลาหมึกบด ยี่ห้อเขาคือ ปลาหมึกบดรสลุงหนวดครับซึ่งหน้าตาเขาหนวดเขาลุงนังเหมือนกันนะวันนี้เราจะสนทนากับคุณเบียร์-ภาคิน อภิวรพุทธาเจ้าของร้านปลาหมึกบดรสลุงหนวดครับคุณเบียร์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณเบียร์ครับ
สวัสดีครับ
คุณเบียร์ผมเข้าไปดูรูปแล้วเนี่ยจริงๆผมก็แหมตกลงเป็นพี่คราวเป็นเนตรนารี <laughs> หรือว่าเป็นรปภ.โอ้โหเป็นหลายอย่างเลยนะแต่ว่าไม่เหมือนกับพ่อค้าปลาหมึกบดเลยนะ <laughs> คุณเบียร์ยังอยู่ไหม
อยู่จ้า
<laughs> อยู่จ้า แม่ต้องบอกว่าพ่อค้าปลาหมึกนี่เขาแบบทีเด็ดจริงๆนะครับแล้วล่าสุดนี่เป็นดาราด้วยไปเล่นในหนังเรื่องโฟคิงภาค2ใช่ไหมเป็นช่างกลไปละ
โอ้ยอย่าใช้คำว่าดาราเลย
<laughs> ดาราแหละไปเล่นในหนังอ่ะ
ถือว่าได้มีโอกาสดีกว่าครับที่ว่า
ครับ แต่ว่าบุคลิก
ทางทีมค่ายหนังหรือผู้กำกับเขา ได้เปิดโอกาสได้มอบโอกาสให้เราได้เข้าไปร่วมแสดงด้วยดีกว่าครับ
ก็ไปร่วมแสดงในหนังโฟคิงมาละภาค2ล่าสุดคุณผู้ฟังที่ได้ไปติดตามดูในโรงภาพยนตร์ก็จะได้สังเกตนะถ้าดูเนี่ยหนวดเขาคึ้มๆเนี่ยคนนี้แหละคือ คุณเบียร์เองนะครับ <laughs> คุณเบียร์ถามที่มาที่ไปก่อน ไปยังไงมายังไงครับถึงมาทำเรื่องราวของปลาหมึกบดที่ไม่ธรรมดาอย่างนี้ครับเป็นปลาหมึกที่บอกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าย้อนยุคก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเยอะทีเดียวเหมือนกัน
เรียกว่าเอามา mix มา match มาใช้กับ ปัจจุบันดีกว่าฮะ
ยังไงยังไง
คือก่อนหน้าเนี้ย
ครับ
ผมเคยขายไอ้ปลาหมึกสดอะที่เสียบไม้อะ
อืมปลาหมึกย่างนะ
ผมใช่ครับเขาอันนั้นเขาเรียกปลาหมึกย่าง
อ่า ใช่ใช่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดๆนั่นแหละย่างกันสดๆอ่า
ใช่ครับ คือแซ่บเลยโรยผักชีคือแซ่บเลยอร่อยเลย
อ่าอ่าอ่า ขายปลาหมึกย่างมาก่อน
และทีเนี้ยมันก็มีคำว่าเจ๊ง
โอ้ย ไปทำยังไงคุณเบียร์
มันตายหน้าฝนฮะ
อ๋อ พอหน้าฝนคนก็หาย
พ่อค้าแม่ค้าแผงลอยข้างถนนเนี่ย
อืม
ซึ่งไม่ได้อยู่ในห้าง
อืม
หรืออยู่ในตึกหรืออะไรเงี้ยมันเรียบร้อยเลยฮะถูกไหมฮะหน้าฝน
ครับ อืมอืมอืม คืออุ
ก็ตามระเบียบกันไปฮะ
อืมอุปสรรคตามฤดูกาลมันดับฝันของเราเลย
ใช่ครับผมขายได้
อืม
ผมเช่าที่เขาเนี่ย
ครับ
โอ้4-5 พันเกือบ6,000อ่ะ
อืม
ตีไปวัน200เนาะ
อ่าอ่าอ่า
แต่เราก็รับได้เพราะว่าเขามีซิงค์ล้างจานให้เรา
อ่า
มีที่เก็บของให้เราโน่นนั่นนี่มีหลังคาเราจบ
อืม
เรามีแค่ไปเอาปลาหมึกมาแล้วก็มาล้างมาทำแล้วก็จบที่ตรงนั้น
อืม ครับ อืมอืมอืม แล้วมันก็จบจริงๆเพราะว่ามันไม่มีคน
แต่ ใช่มันตายลงฝน
เออมันโดนฝนมันไม่มีคน
ก็เลยมูฟ ผมมูฟเลยนะ
ครับ
มูฟแบบไม่มีเหตุผลเลยคือยอมเลยฮะ
อ่า
คือน้ำตาไหลเหมือนกัน
อืมมันเจ๊งอ่ะอันนี้ต้องยอมรับ
ก็ถอยเลยฮะ
ครับ
ถอยเลย
อ่าจากปลาหมึกย่าง
ถอยด้วยต้นทุนที่เนี่ย
จากปลาหมึกย่างที่มันเจ๊งแล้วมันต้องถอยแต่มันต้อง move on มันต้องไปต่อ
ใช่ครับ
ไปยังไงครับคุณเบียร์
ผมหาทางออกไม่ได้เลย
อ่า
เพราะว่าผมลาออกมาจากงานประจำแล้ว
อ่า อืม
เนี้ยทีเนี้ยก็คือแบบ ผมยังอยากจะสู้เรื่องปลาหมึกเดิมของผมอยู่นะ
ครับ
ผมก็เลยมองรถเข็นรถเช่า
อืม
ที่เขามีหลังคาละผมไม่ต้องโดนฝนละ
อืมอืมอืมฝนมาเราหลบได้คนไม่มีเราย้ายที่ได้
โอ๊ยมันมีกลางซ้ายกลางขวาเลยแหละ
<laughs> อ่า
คือแบบ คือฝนเนี่ย เอาไงว่าเอ้ยกูชนะ
อ่า
เออ มึงแพ้กูละ
<laughs> โอเค
แต่เราไปดูในเรื่องของราคาเนี่ย
อ่า
ไปดูรถดูรถเข็นดูอะไรของมัน
อ่า
โอ้17,000
โอ้โห หมายถึงไอ้รถที่เข็นขายอะนะ
เอาตังค์เนี่ยวะ เราเอาตังค์เนี่ยวะ
โอ้มันสูงเว้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขายได้วะ
เออ เออเออเออ
ยอม ก็เลยไปมองแบบว่าที่เช่าที่อื่นที่มันอยู่ ข้างถนนหรือที่มันมีหลังคาจากเดิมมันก็มีอ่ะ
ครับ อืมอืม
แต่มันก็หน้าฝนไง
อ่าจะกลับอีหลอบเดิมอีกแล้ว
ขนาดเราอยากไปกินอะไรอ่ะฝนตกเรายังไม่ไปเลย
อ่า
ก็เลยแบบเลิกลาไป
อ่า อ่าอ่า
เลิกคิด
ครับ
ก็หลังจากนั้นแหละนั่นแหละอย่างที่เคยแบบ บอกในรายการหรือสื่อถึงว่า
อ่า
มันไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่า
อ่า
เฮ้ย ไอปลาหมึกแห้งเนี่ยที่เรากินเนี่ย
อ่า
เพราะเรากินตลอดเราเป็นนักดื่ม
ครับ อืมคือ มันผิดทางเนี่ยแต่เริ่มต้นเป็นปลาหมึกสดเนี่ยแหละไปเจอฝนก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นทางที่ถูกคือปลาหมึกแห้งเพราะว่าสายดื่มกลางคืนเนี่ยเอาว่ากันตามตรงนะเห็นรถปลาหมึกบดผ่านมาเมื่อไหร่ต้องกวักเรียกกันเลยทีเดียวแล้วปลาหมึกบดคือวางเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนะคุณเบียร์
ใช่ครับ ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่ตอบโจทย์ละเห็นทางออกแล้ว
ก็คิดไง
อ่า
คิด จะทำมันเนี้ย แต่จะทำยังไงอ่ะ
ครับ
คนหนึ่งเขามีรถซาเล้งมีพ่วงข้างถูกไหม
อ่า อ่าอ่า
เรามีอะไรวะไม่มี ไม่มี ไม่มีจริงๆที่ไม่มีแม้กระทั่งตังค์เลยนะ
โอ้โห คือเห็นทางแล้วแต่ไม่มีอะไรจะไปเนี่ยนะ
ไม่มีเลยแต่
เออ
จะทำอ่ะ
เออ
จะเอา
เออ
แล้วก็คนหนึ่งเขาเป็นรถพ่วงมันก็ ขยายออกข้างๆเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ภาพหนึ่งที่
ครับ
ไอ้หนังกลางแปลงในสมัยโบราณเราอ่ะ
อ่า
มันยังมีจักรยานคันหนึ่ง
อ่า
ผมเข้ามา นึกออกไหม
อ่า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 
ก็จะมีคนบดๆอยู่นั่นแหละ
อ่ามัดท้ายมาเลยมีเตาผูกไว้ข้างท้ายอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็มองภาพนั้นว่าเฮ้ย เขาก็ทำได้นี่หว่า
เออ
แล้ว
เออ
เราทำไมทำไม่ได้วะเราอยากจะทำ
อ่าอ่าอ่า
ก็หาข้อมูลไปซื้อจักรยาน
ครับ
โอ้ยกว่าจะหาได้ เขาขายตั้ง 6,500 6,800 ตังค์ก็ไม่มีอยู่
โอ้
3,000
อ่า
ก็บอกว่าพี่พี่พี่ผมจองไว้ก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมจะเอาไปทำหากิน
ครับ
ก็บอกก็เลยจะไปทำรถไอ้ปลาหมึกเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาก็ล็อกไว้ให้
อืม
พอมีตังค์สัก 2-3 พันก็โอนมาให้เอาก่อนพี่ผม
อ่า
เดี๋ยวผมมีโอนไปให้อีก
ครับเหมือนไปผ่อนมาเลย
จนมันครบ 6,500
เออ
แล้วมันก็มีกระบะมาส่งรถให้ผมเนี่ย แล้วสรุปรถมันก็คือรถที่ผมเคยเห็น
อ่ะแล้ว
พ่อปั่นปู่ปั่นตอนเด็ก
เออ เขาเรียกรถจักรยานกึ่งโบราณน่ะมีคานมีอะไร
ไอ้นั่นแหละไอ้ใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ไอ้นั่นแหละ
ก็แต่มันก็เหมาะนะอ้าวโอเคพอได้มามันก็ได้ทางแล้ว
พอมาถึงปุ๊บ ครับ
เออ
ทีนี้ก็ทำไงต่ออ่ะได้รถมาแล้ว
ครับ
ก็จอดไว้จอดดื้อๆอย่างนั้นจอดแล้วนั่นแหละ
พอได้รถมันก็ต้องไปหาปลาหมึกดิ
ต้องไป ก็ต้องไปทำโครงดิแบบภาพที่เราวาดฝันไว้ดิ
อ๋อต้องขึ้นก่อนไอแถวที่เรียงกันเนี่ยมันต้องมี
ใช่ใช่ใช่ เราจะเอาปลาหมึกไปหนีบตรงไหนวะจักรยานเรามีพื้นที่แค่เนี้ย
เออ เออ ไม่งั้นเราจะบอกเขาไม่ได้ว่าแถวบนสุดเนี่ยแพงสุด
ก็วาด อ่า ในส่วนตัวคิดแบบนั้นแหละตอนเด็กก็กินเนี้ยแถวบนแถวกลางแถวล่างแถวไหนแพงสุดอะไรเงี้ย
เออเออ
เออ
เพราะมันเป็นมุกใช่ไหมปลาหมึกแถวไหนแพงสุด
แล้วรถจักรยานเราเนี่ย มันจะมีแถวไหนวะ
เออ
ก็ต้องไปทำไอ้โครงเหล็กๆเพื่อให้มันมีที่หนีบถูกไหม
อ่า
วาดเลยวาดใส่กระดาษเลย
ครับ อืม
วาดเลยครับวัดเลยครับวัดกี่
ครับ
เมตรกี่นิ้ว
อืมอืม
ใส่กระดาษเลยครับแล้วก็ไปดูปลาหมึกทีเนี้ย
อ่า
ปลาหมึกมันตัวขนาดเท่าไหร่วะ มันจะห่างกันกี่เมตร กี่ชั้นน่ะ
เออ
แถวบนแถวกลางแถวล่างอ่ะ
เออ เออไซส์แต่ละไซส์มันจะเป็นอย่างไรราคาแต่ละไซส์จะเท่าไหร่
ไหมถูกไหม
อันนี้ก็ต้องไปทำการบ้านมาอีก
ทีเนี้ย ทำกันบ้านจริงจัง
อ่าอ่า
คือที่เคยดู รายการกบนอกกะลาไหม
อ่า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 
ที่เขาจะเจาะทุกเรื่องทุกราวแม้กระทั่งปลากระป๋องมายังไง
อ่า อ่าก็เริ่มต้นจากตรงไหนยังไงกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้อ่า
อะไรยังไง ใช่ ภาพจำของผมผมเคยดูเรื่องปลาหมึกบด
อืม
ตั้งแต่เขาไปไดหมึกเลยตั้งแต่บนเรือเลย
อ่า ครับ
แล้วก็ไปขายที่สนามหลวง
อ่า
แกน่าจะชื่อพี่หำ
อ่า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 
เป็นคนอีสานขายอยู่เนี่ยประมาณโอ้โห20 ปีแล้ว
ครับ
ครับ
เราไปหาเลย
ผมก็ ไม่มีความรู้ไง
เออ
ผมคิดว่าผมก็จำจากพี่หำแหละ
เออ
พี่หำเนี่ยเขาไปซื้อแถวสำเพ็ง
อ่า
แถวนั้นอ่ะ
คือคือองค์ความรู้มาจากรายการนี่แหละ
ใช่ครับกบนอกกะลาครับ
อ่าอ่า
คือ เราก็อยู่ในกะลาไงแต่กบนอกกะลา
ครับ
เปิดโลกให้ผม
อืม
search YouTube เลยนะรู้ป่ะ
อ่า
แล้วมันก็เป็นภาพเดิมที่ดูในรายการสมัย on air ตอนนู้น วันจันทร์วันพฤหัสอะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกทบทวนความรู้
ครับ
แต่
แล้ว
แต่ในที่สุดคุณเบียร์ในที่สุดเราก็ประกอบสร้างจนสำเร็จเหมือนกัน
ผมโชคดีอย่าง
ได้รถได้แหล่งปลาหมึกได้รู้แล้วว่าแต่ละชั้นเป็นอย่างไรเราก็ต้องตะเวนขายละทีนี้ต้องถามทำไมไม่ขายแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาทั่วไปก็ขี่จักรยานแต่งชุดธรรมดาไปทำไมต้องแต่งองค์ทรงเครื่องหลายรูปแบบ
ใช่ ใช่ เอางี้ตอนแรกอะช่วง3 เดือนที่ผมบอกพี่เนี่ย
อ่า
คือผมปิดบ้านนะไม่บอกเพื่อนนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย ผมกับแฟนที่รู้
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนสักสนิทอะ2-3 คน
อืม
ที่เขารู้ว่าเรามีจักรยานเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่บอกใครเลย
ครับ
แล้วทีเนี้ย ผมนึกภาพว่าวันที่ผม ปั่นจักรยานในเนี้ยไอ้เก่าๆแก่ๆเนี่ย มันจะต้องเป็นภาพอะไรวะเป็น นึกออกไหม
อ่าอ่าปั่นในเมืองด้วยนะ
ในปัจจุบันบนท้องถนนมันไม่มี
อ่า ใช่ใช่ปั่นในเมืองอ่ะ
ไม่มีจริงไม่มีจริง
เจ้า
ผมก็เลยนึกถึง มนต์รักลูกทุ่งพี่ขาวเลย พี่ขาวเป็นจุดยืนเด่น
เออ
คือเรื่องพี่ขาวจะอยู่ประมาณปี2539
อ่าอ่าอ่า
ศรัณยูกับนัทธริกา
อ่าตอนนั้นลงจอกำลังดังเลยกลับมาดังอีกรอบอ่ะ
มีผ้าขาวม้าผืนหนึ่งกับเสื้อยืด ทำนาคนทำนาเก่าๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ชุดน้ำเงินน้ำเงินมีหมวกกระบังหน่อย
ใช่ครับผมเอาเลยผมเอาชุดนี้
ก็คือเริ่มมาก็เลยมาจากมนต์รักลูกทุ่งนี่แหละพี่คราวขี่จักรยานวินเทจปั่นขายปลาหมึกในเมืองเสียงตอบรับกระหึ่มเลยใช่ไหมคุณเบียร์
ใช่ครับ ใช่ ครับ ก็วันแรกอ่ะ
เออ
ก็คือปกติผมก็ใส่ชุดวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปถูกไหม
อ่า
ที่เป็นสไตล์ผมเลย
เก้า
พอผมปั่นจักรยานคันนี้ไปอยู่ดีก็มีผ้าขาวม้าอยู่ที่เอว
เออเออ
มีหมวกชาวนานี่คือชาวนาจริงจังนะใช้งานเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
คนที่ร้านเหล้าแล้วกันอ่ะที่ผมไปนั่งกินอ่ะ
อ่า อ่า
เฮ้
เพราะนั่นเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องไปขาย
ย ใช่ผมตั้งใจจะไปขาย
อ่า
ตามร้านเหล้าที่ผมเคยกินนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่วันเนี้ยมันจะเป็นผมไง
เออจากเดิมที่เราเป็นคนสั่งวันนี้เราจะขายละ
ทุกคนไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อ
<laughs>
แล้วก็บอกว่าเฮ้ย พี่รถพี่เอาพี่ไปยืมใครมาเนี่ย กูจะต้องยืมให้กูเหนื่อยทำไมเนี่ย
เออกูอุตส่าห์ลงทุนเนาะ
เหนื่อยแทบตายเลยเนี่ย
เออ
สรุปผลตอบรับคือ ขายดีครับ
เออ
คือวันนั้นขายหมดอะของที่เตรียมไปอะไปซื้อมาจากอาม่าที่เยาวราช
อืม โอ้โห เออ อันนี้
แล้วมันก็เป็นแรงใจอะ
ข้าว
แรงบันดาลใจให้เราไง
อ่า มัน
พอพรุ่งนี้ปุ๊บ แต่ผมมีหมวกโบราณอีกใบ
อ่า
3 เดือนเนี่ย
อ่า
ระหว่าง3เนี่ยผมมีหมวก 7-8 ใบแล้ว
ข้าว
ที่ผมจะเตรียมว่าผมเคยเห็นภาพเนี่ย
อ่า
ไอ้คนโบราณที่ปั่นจักรยานคันนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็ไม่รู้เขาจะใส่หมวกกันทำไมจราจรก็ไม่มีแต่ผมก็ไปหาหมวกพวกนั้นมาได้
เออเออเออ
เพื่อที่ว่าผมจะเป็นคนปั่นจักรยานแล้วมีหมวกอันนี้
ข้าว
ก็อีกวันหนึ่งก็ใส่ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วทีนี้มันก็แบบเอ้ยมันตื่นตาตื่นใจกับคนที่พบเจอพี่
อ่า คนมันตอบรับอ่ะใครๆเห็นก็แปลกตาคือมากับรถจักรยานก็วินเทจละโบราณละแล้วยังมากับโอ้นี่มันแต่งคอสเพลย์อะไรก็ว่าได้นะชุดนักเรียนก็มีรปภก็มีช่างกงช่างกลมีหมด
โอ้ยหลังจากนั้นน่ะมันจะ create ขึ้นไปเองเลยพี่ มันจะ run มาในสมองเองอ่ะ
ก็กลายเป็นณตอนนี้อ่ะคุณเบียร์ต้องบอกกันตามตรงเลยนะคือถ้าพูดถึงปลาหมึกบดนะนี่หน้าคุณเบียร์ลอยมาเลยนะหน้าลุงหนวดเนี่ย
โชคดี ครับ ต้องนึกถึงผมอะ
เออใช่
ผมอยากให้มาลองชิมสักครั้งหนึ่งฮะ
อ่าอ่า
ถ้ามีบุญนะ
บอกจุดกันหน่อยดิจะไปดักเจอคุณเบียร์ได้ที่ไหนบ้างเนี่ยที่จะไปเป็นจุดหลักๆที่ตอนนี้ที่จะตอนนี้ไม่ใช่รถจักรยานแล้วนะตอนนี้เป็นมอเตอร์ไซค์วินเทจแล้วนะ
ใช้สองอย่างร่วมกันฮะ
ก็คือขยับแล้วเขา up level แล้วจักรยานโบราณขยับมาแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วินเทจอีกด้วย
ครับ
เจอคุณเบียร์ได้ที่ไหนบ้างจุดที่จะไปเจอกัน
ถนนประชาสงเคราะห์
ประชาสงเคราะห์ตรงดินแดงเหรอ
เริ่มตั้งแต่แยกโบสถ์แม่พระขึ้นไป
อ๋อ
จนไปถึงสุดสายเลยมันจะเป็นหอนาฬิกาห้อยขวาง
ผมต้อง ผมต้องเคยเห็นแหละถ้าอย่างนั้น
เนี่ยผมอยู่ช่วงนี้แหละครับ
<laughs> ช่วงเวลาที่จะเจอ
โอ้อันนี้อินดี้มาก
อินดี้ไหม
บอกไม่ได้
<laughs> กลางคืนได้เจอแน่
ถ้าใครติดตามเขาก็จะทักมาถูกไหม
ๆ ผมบอกกระซิบเลยว่า
แต่ผมจะออกดึก
ช่วงค่ำๆได้เจอแน่ๆไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มฟ้ามืดไม่เจอ
ไม่เจอ
เพราะว่าเราเคยไปขายแล้วเขาไม่กินกัน
อืม
มันอยู่ในช่วงที่คนเขากำลังหาข้าวหาปลากิน
อ๋อ
อาบน้ำนอนจะเข้าบ้าน
อันนั้นต้องไปปักหลักอยู่ที่ร้านจำหน่ายสุราอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ
อ่าอ่า
มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ว่าสมมุติ
อ่า เท่ากับว่ามันเป็นสองกลุ่มละกลุ่มกลางวันก็จะต้อง
ที่
กลางวันหน่อย
ไม่มีเลยไม่มีกลุ่มนี้เลยครับ
อ๋อ ไม่มีเลยเหรอ
เป้าหมายผมชัดเจนฮะ
อ๋อ
ลูกค้าของผมคือคนดื่มเลย
โอ
ชัดเจนเลย
้
แต่ถ้าไม่ดื่ม
ครับ
ก็สั่งได้แชทมาอะไรได้หมดครับ
เขามีเพจ
ก็มาจอดซื้อตรงที่ผมจอด
เออเออ เอาอย่างนี้คือลูกค้าสายเดิมนะเราเห็นแอเรียเห็นเส้นทางแล้วเราบอกแล้วว่าเจอได้แถวประชาสงเคราะห์นะ
ครับ
อันนี้หลังกี่โมงไปว่ากันสายเดิมต้องกี่โมงอันนี้สำหรับสายเดิมนะส่วนสายไม่ดื่มแต่อยากชิมเขามีเพจก็คือปลาหมึกบดรสลุงหนวดนี่ผมเข้ามาในเพจละกำลังกอดคอรูปช่างกลกันอยู่เลยนะ
3 ทุ่มขึ้นไปฮะ <laughs>
<laughs> แล้วโลโก้เท่มาก
เดี๋ยวจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมฮะ
ได้ครับเชิญครับ
เร็วๆนี้ผมจะขายทางออนไลน์แล้วฮะ
อ่า
ซึ่งที่ผ่านมาผมไม่เคยคิดทำเนาะ
ครับ
เพราะว่าผมทำคนเดียวอะ
อืมอืมอืม
ตัวคนเดียวอะมันยุ่งยากมาก
อืม ครับ
แต่ที่ผมขายเนี่ยมันจบที่ผมคนเดียวใช้พื้นที่แค่นี้
อืมอืม
มีจานกระดาษมีถ้วยพลาสติกจบไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเยอะแยะ
ครับ
ผมมีแนวคิดว่า
อืม
จะขายทางออนไลน์ครับเพราะว่า
อืม
อยากจะขยายธุรกิจหรืออะไรเล็กๆน้อยๆให้มันเพิ่ม story หรืออะไรขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ่ะลุยต่อลุยต่อมันไปได้คุณเบียร์
อยากทำ ครับ
นะต่อยอดกันได้แต่ว่าเบื้องต้นใครที่สนใจเข้าไปที่เพจปลาหมึกบดรสลุงหนวดแล้วก็สอบถามกันได้
เพจ Facebook เลยนะฮะ
เนาะ นี่เป็นช่องทางหนึ่งส่วนสายเดิมหลัง3 ทุ่มไปเจอกันได้
โอ้ยกรีดการ์ดเลยทีเดียว
<laughs> ถ่ายรูปมาฝากกันด้วยนะแต่เดี๋ยวผมไปเจอแน่ๆเพราะว่าแถวนั้นผมได้แวะไปดูอยู่
ต้องเจอเลยต้องเจอ
ได้ได้ได้
เพราะว่าพ่อค้ากวนโอยมากอ่ะ
เดี๋ยวไว้แวะไปเจอกัน <laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆคุณเบียร์ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคุณเบียร์นะ
ขอบคุณทางรายการด้วยนะครับทาง FM ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวได้เจอกัน
ยินดีมากเลยครับ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมมาชิมนะ
เดี๋ยวได้เจอกันครับคุณเบียร์
กินทันทีนี่ขี้ทันควันนะ
<laughs> ขอบคุณมากๆสวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณเบียร์-ภาคิน อภิวรพุทธาครับเจ้าของร้านปลาหมึกบดลุงหนวดนะครับเขามีรถจักรยานมีรถมอเตอร์ไซค์สายเดิมหลัง3 ทุ่มถนนประชาสงเคราะห์นะครับลองดูนะครับได้เจอกันแน่ๆนะครับส่วนสายไม่เดิมครับเขามีเพจปลาหมึกบดรถลุงหนวดเข้าไปที่นั่นได้แล้วก็ในอนาคตเร็วๆนี้เขาจะมีขายออนไลน์ค่อยติดตามกันนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ